เก็บทัวร์ยาวๆไปครับ เก็บทัวร์ยาวๆไปเอาซื้อปืนมาทำไมเนี่ย จะเก็บทัวร์ อีไปเล่นสักหน่อยดีกว่า เราเล่นไม่เก่งเลย มันงัดหัวยังไงอะ เฮ้ย โอ้ จบแล้ว จบแล้ว หัวนานไง โดนเขางัดคืน <laughs> สวยจัด ผมโดนเล่นหัวอีกแล้วครับ ผมโดนเล่นหัวเหรอครับ กลับไปเก็บถั่วเหมือนเดิมดีกว่า <laughs> เปิดไมค์ไว้ไอ้เหี้ย <laughs> เขาได้ยินหมดแล้ว เขาได้ยินเสียงเราหมดแล้วอะเฮ้ย ตกใจดิเหี้ยเสียงหล่อเกินไป จับแป๊บจับแป๊บ ย้ายนี่มันเนี่ย โอเค เขายิงหัวกันยังไงอะเรายิงไม่เป็นเลย เราอยากเล่นหัว ทำไงวะ อยู่ตรงนี้แหละ ปั๊บ โดดปั๊บ ยิงไปก่อนหนึ่งนัด ไม่โดนใครเลย ยิงลมก็คมจังเลยอะ ยิงลมคมจัง คำพูดนี้ ท่านได้แต่ใดมา ท่านแอบมาหรือเปล่า ไม่มีนะ ไม่มีนะ เดี๋ยวมันก็ออกมาตรงนี้ ปั๊บ รอเลย รอเลย เอ้า มันดักนี่หว่า อ่านเกมไม่คาดเลย อ่านเกมไม่คาดเลย โอ้เพื่อน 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 โอ้โห M500 โดนหัวอีกแล้ว คมเกิน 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 เล่นไงนะ เราเล่นไม่เก่ง ขึ้นแดนได้เพื่อเพื่อนแบก หัวแคนอยู่ปะครับ ทักมาอะไรตอนนี้ <laughs> โอ้โห ใครหัวแคนเลย ก็พี่เราเองอะสุดหล่อของแคน ฮะ แต่กูหล่อกว่าวะ อย่าชมตัวเองก็เป็น โอ้ โอ้ เพื่อนเราโหดจัดเลย เราโหดมาก เราโหดมาก นายยอมรับว่านายโหดมากเลย เราอยาก เฮ้ย กันตัวแตกไว้ก่อน กันตัวแตก แอนเดอร์ซินเขาไม่จ่าย ตัวแตกและแอนเดอร์ซินเขาไม่จ่าย เอ้าทำไมไม่โดน ทำไมเราลากไม่โดน โอ้ยเอ้ยเพื่อนใจเย็นเพื่อนเอ้ย เอ้ย ทักมาทำไมตอนนี้มันแลกมันแลกสะคุงสะคุงสะคัง สะคังสะกดังคานะครัง สะกดังสะกดังสะกดัง สะกดังสะกดังสะกดัง มาไม่ไหวเลย ยิงไม่โดนหัวเลยมันเล็งหัวกันยังไงเราเล่นไม่เป็นเลย อีแค่เล่นธรรมดาเราก็เล่นกากหมดแล้ว เสือกไม่ให้กูยิงหัวอีกไอ้เหี้ยไม่กากเขาไปใหญ่เลยล่ะ พูดแต่คำหยาบแล้วเราเนี่ย เปิดไปก่อน <laughs> ขอแค่ได้ยิงอ่ะไม่โดนก็ช่างมัน ลูกตานี้ไม่ได้ยิงเลย เอ้ยมาแล้ว บูมบูมแน่นอน มันชาร์จแล้วมันชาร์จแล้ว รอเลย เฮ้ย โอ้ โอ้โอ้ไอพอไม่ติดอะครับ ไอ้เหี้ย เขาเล็งตัวเราอย่างเดียวเลยอะ เราอยากเล่นหัว น้องกบ <coughs> ควรมีปุ่มสับปืนนะ ปุ่มสับปืนอะควรมีนะ มันกดไม่ติดนะ ควรมีนะปืนสับปืนอะ เอาจริงๆก็ควรมีปุ่มสับปืนอะเราทำไว้ แป๊บแป๊บ ไหนวะ เปลี่ยนอาวุธด่วนเปิดไว้ นี่เอาไว้ตรงนี้แม่งเลย ก็คนโหดเขาเล่นกันนะครับ ปะ คนโหดไม่เข้าใจเลย เขาดันแล้วอะคนโหดเราโดดลันแล้วครับ ไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลย ไปเก็บตัวดีกว่าครับ ไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลย โอ้โห ไม่ไหวเลย อย่าไปหาทำนะ โอ้ จีเชย โอ้ กูเหนื่อยเลย โอ้ เหนื่อย เหนื่อยใจเลยครับ เหนื่อยเลย โอ้ นาวิกเวเกิดอะไรขึ้นละ เด็กครับเนี่ย ไม่ไหวเลยครับ ไม่ไหวเลย เล่นอย่างนี้ไม่ไหวเลย ขึ้นแดงมาได้ไง เล่นอย่างนี้ขึ้นแดงมาได้ไง ไม่ไหวเลยครับ เล่นอย่างนี้ขึ้นแดงมาได้ไงครับ กากมาก กากมาก โอ้ แต่กากก็ถือว่าได้ที่สองอะครับ ก็เก่ง อย่าไปหาทำนะเฮีย อย่าไปหาทำเนาะ อายเขา ก็เขาไม่เล่นหัวกับเราอะ เราอยากเล่นหัวหน่อย เขายิงอัดตัวเราทุกเม็ดเม็ดเลย เราก็อัดตัวเขาเหมือนกัน สลับกันอัดไหมเล่า นี่อยากยิงหัวเป็นนะครับ ใครก็ได้ช่วยสอนเราที เราเล่นไม่เก่ง ไปอีกตาไป เพิ่ง7 นาทีเอง น่าจะเล่นตานี้น่าจะจบละ แล้วเราไปเก็บทัวร์ต่อ อย่าไปเล่นเลย แพ้เขาเอ้ย ว้าว เฮ้ย เขาเปิดไมค์ว่ะ เขาเปิดไมค์ว่ะ เรามานั่งฟังคนคุยกันดีกว่า เขาจะด่าเราไหมวะ พี่เดี๋ยวเราดังมาเขาด่าเราอีก เย้ฝันหวานนะเราเนี่ย คุยคนเดียวเก่งอ่ะ เออ ไหนว่า นี่ ก็ตี้เก็บแหลงอ่ะ โอ้ ตี้เก็บทัวร์อีกแล้ว นี่เราเก็บบ้างดิ เฮ้ย น่าสนใจนะ การเก็บทัวร์ เราอยากเล่นบ้าง ให้เราเล่นบ้าง เราอยากเล่นตี้เก็บทัวร์ ปั่นทัวร์นาเมนต์ยาวๆครับ เราก็ไปปั่นบ้างดิ ที่ชนะแบบชิวๆครับ แค่เห็นชื่อผมก็กลัวแล้วครับ นี่ เฮ้ย แคนเดียวกันทั้งหมดเลย <laughs> คงไม่มีใครเล่นกับเราแล้วล่ะ ตอนนี้ก็คือมานั่งฟังกูคุยอะ เออ ง่ายๆ ก็ง่ายครับ <laughs> นางหญิงตังโลเลยอะ ได้เราเวลาฝึกแล้วล่ะ มันกดไม่ได้ มันไม่ขึ้นหรอมันเล่นไม่เก่ง โจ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  เฮ้ยเฮ้ยตีมันเล่นหรือเปล่าวะ ตีมันเล่นเล่นหรือเปล่าอ๋อไม่เล่นเหมือนเดิมอะ เพื่ออะไรเพื่ออะไรเพื่ออะไร แล้วเราไม่เล็ง เนี่ยเนี่ยเราไม่เก่งเลยอะ โอ้ อะไรวะ เฮ้ยขอพื้นที่ในการฝึกหน่อยครับ คนโหดเขาจะฝึกกันครับ ขอพื้นที่หน่อยครับขอพื้นที่หน่อย เนี่ยก็ชนะชิวๆอะครับ <laughs> จบแบบนี้เลยล่ะ คืนวันศุกร์ที่เงียบเหงา เหงาเหงาเปล่าเปลี่ยว โอ้โหศูนย์ damage ชนะเฉย ชนะเฉยอย่าไปหาทำนะ เออ ก็แค่นี้แหละครับ เราไปเก็บทัวร์กันต่อดีกว่า ทัวร์เพิ่งได้เท่าไหร่วะเดี๋ยวเราไปดูก่อน ก็แคนมิกนะครับ แคนมิกมันอ่านว่ามิกเนาะ อ่านงั้นแหละ ก็อยากอ่านอย่างเงี้ย ก็เป็นสไตล์ ว้าวเขาออนกันเต็มเลยเพื่อน เราก็ยังอยู่ชิวๆนะครับ 2,000 เล่นทั้งวันแล้วตอนนี้ว่างเป็นเล่น ทัวร์นาเมนต์ 1,220 อีก3 ชั่วโมงจะถึงแล้วเนาะ1,800เนี่ย ถึงแล้ว เราก็ลงไปเล่นเรื่อยๆเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นการคลิปอะไรก็ไม่รู้ครับ รอติดตามนะครับ คนดูครับ คนดู คนดูครับ คนดูอะครับ